สวัสดีครับ วันนี้ RPM Car Wash ขอนำเสนอ รถ BMW X6 ครับผม คันนี้เคลือบแก้ว Choose Nano Tech 2 coat ครับผม เป็นความเงางามที่ สุดยอดมาก คันนี้ขอมาโชว์ในทั้งแดดและของในร่มนะครับ ดูครับในแดดอีกอารมณ์หนึ่งครับ ไม่มีโฮโลแกรมที่ตัวผิวรถนะครับผม ตรงร่มก็อีกแบบนึงนะครับผม เราจะผ่านทั้งร่มและแดด เพื่อให้ดูถึงความเงาที่แตกต่างกันว่าทั้งในแดดทั้งในร่มจะเป็นยังไง คันนี้ทำออกมาได้ perfect พอสมควรครับผม ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 24 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ เพราะว่าคันนี้ก่อนที่จะมาถึงมือผมก็ค่อนข้างจะ มีริ้วรอยเยอะพอสมควร ดูกันใกล้ๆนะฮะ โดยรอบคันฮะ ขอขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ไว้วางใจครับ RPM Car Wash ครับ ในการนำรถของท่านมาเคลือบฟิล์มแก้วนะครับ กับศูนย์บริการของเรานะฮะ เป็นรถที่ สวยมากนะฮะ สวยจริงๆครับ ขอชมจริงครับ ออกมาแล้วได้เงางามมากฮะ ขอบคุณครับท่านลูกค้า ที่ไว้วางใจครับ RPM Car Wash ครับ วันนี้ RPM Car Wash ขอนำเสนอความสวยงามของรถ X6 แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ